เบิ่งเขาเล่นก็เป็นตาม่วนตาม่วนเบิ่งแต่ละคน โอ้ ฝึกกำลังแขน แล้วก็สมาธิ เบิ่งพ่อใหญ่นี่แล้วสิตีลังกาไป <laughs> แต่ละคนสนุกสนาน นี่ก็กำลังจะขึ้นไปอีก โอ้ เบิ่งเบิ่งเขาสิกระโดดบ่ บ่ บ่โดด <laughs> ไม่ลอย ไม่ลอย เอาใหม่ ลมมันยังไม่แรง สิมีคนนี้กับอีกคนนั้นจ้า เล่นเก่งเก่ง จักหน่อยก็ลอยเอา ลอยเอา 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 อันนี้นี่ลูกเพิ่น เพิ่นก็วนมาหาลูกเพิ่นดูดู ถ้าเบิ่งเด้อจักหน่อยเพิ่นก็สิลอยขึ้นอีก นั่น เห็นบ่ ลอยอย่างนี้นะคะ ม่วนกุ๊บ เดี๋ยวลุงสิท่าฮ่มแดงๆกลับมาก่อนเด้อ ฮ่มแดงๆนี่แบบลอยบักอย่างสูงเลยแหละ เดี๋ยวท่าฮ่มแดงกลับมาก่อนสิถ่ายให้เบิ่งอีก อันนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็เล่นเก่งคือกันเด้ ว้าว ผู้หญิงเล่นเก่งเหมือนกันนะคะคนนี้ อ้าว แล้วล้มดิ แต่เบิ่งผู้ชายคนนี้ อ้าว ว่างหันลาวโดดกลางอากาศแล้ว ลุงปิดวิดีโอก่อนว่างหัน เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ รอบนี้จะโดดสูงสักแค่ไหนกันเด้อ โดดบ่โดดบ่โดด ยังไม่โดด เพราะว่ายังไม่ได้จังหวะใช่ไหม อ๋อ นี่ล่ะ จักหน่อยนี่แหละ <laughs> ชายคนนี้ก็เล่นเก่ง ผู้หญิงไอ้ห่มสีน้ำเงินก็เล่นเก่งคือกัน นี่นะคะ น่าสิโดดเด้อบัดนี้ เบิ่งเบิ่ง อิ้ว เพิ่นน่ะ สุดยอด Good job. <laughs> ถ้าเบิ่งผู้หญิงคนนี้ก็เก่งคือกันเด้อคุณ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งลาวสิโดดขึ้นอีก จะให้ดู โดดไม่โดด ไม่โดด เพราะว่าลมไม่แรงพอ คันสิโดดลมมันต้องแฮงๆ จักหน่อยหนึ่ง ก็บ่ฮู้ดอก แต่ก็เดาเอา